สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องร้านพระ .com กันครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับ ที่มาให้ชมกัน เราไปชมพร้อมกันเลยครับ เหรียญพระอธิการประจวบ วัดหลักสิบ จังหวัดพัทลุงครับ ปี 2553 ราคา 200 บาทครับ ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องกันได้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เข้ามาชม EP ก่อนหน้ากันได้ครับ มีให้เลือกกันเยอะเลยสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหน ชอบพระองค์ไหนครับสำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับ ติดต่อร้านพระ .com เบอร์โทร 0994848787 0994848787 กดติดตาม YouTube ร้านพระ .com เพจร้านพระ .com เฟสบุ๊คร้านพระ .com กด Subscribe กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้ครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยม หากพบว่าเก๊ยินดีคืนเงินครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายแล้ว รบกวนลูกค้าแจ้งที่อยู่ในการจัดส่ง ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เหรียญพระอธิการประจวบ วัดหลักสิบครับ สร้างเมื่อปี 2553 จังหวัดพัทลุง ราคา 200 บาท ถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร 0994848787 ครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเรามาลงคลิปไหนกัน รุ่นไหนกันตามไปดูได้นะครับ แต่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ